อ่ะบ๊อบบี้ลุกขึ้นเร็ว บ๊อบบี้ลุกขึ้นเร็ว ขนนี่แบบปุ๋ยเด้อค่ะ เพศผู้นะคะ น้ำหนักแรกเกิด หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ อากาศบ้านเฮามื้อนี้ครึ้มฝนลิ้นฝอยๆนะคะ กำลังพยายามสิดูดนมแม่อยู่นะคะ หลังจากออกมาประมาณชั่วโมง บ๊อบบี้กำลังจะหาพยายามหานมดื่มนะจ๊ะ ออกมาได้สักพักหนึ่ง ออกประมาณเก้าโมงครึ่งจ้ะพี่น้อง เพิ่นเพิ่งจะแข็งแรงนะคะ เพิ่งจะยืนได้ พยายามสิดูดเต้านม เพิ่นหัวนมก็ใหญ่ แม่เพิ่นก็หวงค่ะ ใกล้ก็บ่ได้ บ่เห็นเต่า พยายาม แต่เช้ามานี้แม่เพิ่นออกมากะ ออกคลอดแล้วกะ ร่างกายแข็งแรงดีอยู่นะจ๊ะ พอดี พ่อเพิ่นกะซื้อจิมมี่ แม่เพิ่นซื้อน้องกำไลนะคะ